นากาโตะบอกฉันว่า นายเป็นคนบ้านนอกใช่ปะ สัญชาตินี่มีหรือเปล่าวะบัตรประชาชนได้ทำหรือยัง ภาษาไทยเนี่ย ฝึกหัดพูดนานไหม แต่นายกับฉันอะมันคนละระดับกันจ้ะ คนละเลเวลอะ
นี่คุณ ทางนี้ครับ
นี่ นายเป็นคนที่ลุงกาโตะแนะนำให้ฉันรู้จักอะเหรอ
ใช่ครับ คุณแอร์ใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ
งั้นเชิญนั่งก่อนครับ พี่ครับขอเมนูหน่อยครับ
นี่นัดฉันครั้งแรกอะ ก็พามาร้านแบบนี้เลยอะเหรอ
คุณยังไม่ได้ลองชิมเลยนะอย่าเพิ่งดูถูกร้านแบบนี้สิ ลองชิมดูก่อน นี่ครับ
ไม่เอาอะฉันว่าฉันไม่กินดีกว่า
ไม่เอานะ คุณยังไม่ได้กินอะไรมาเลยไม่ใช่เหรอ คุณลองชิมดูก่อนนะ อยากสั่งอะไรสั่งได้เลย
อยากสั่งอะไรงั้นหรอ ฉันว่าร้านแบบนี้มันไม่มีของที่ฉันอยากจะกินหรอก
ลองดูก่อนได้นะครับเผื่อมีเมนูที่คุณชอบ
ฉันบอกว่าฉันไม่อยากจะกินไง กับข้าวอะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่เคยกินหรอก
ขอโทษทีนะครับพี่ เดี๋ยวผมเรียกพี่อีกทีแล้วกัน ขอเลือกเมนูกัน
โอเคได้ครับ
ทำไมคุณต้องด่าพนักงานแรงขนาดนั้นด้วย
แล้วฉันพูดอะไรผิดอ่ะ ก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกจนๆแบบนั้นอะฉันจะพูดอะไรก็ได้ปะ แล้วนายคิดว่า ร้านกระจอกกระจอกแบบเนี้ย มันเหมาะสมกับฐานะฉันงั้นหรอ
คุณไม่พูดเกินไปหน่อยเหรอ ร้านก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อาหารก็กินได้เนี่ย
แต่นายกับฉันอะ มันคนละระดับกันจ้ะ คนละเลเวลอะ
คนละเลเวล แล้วคุณเนี่ย เลเวลไหนล่ะคะ
ก็อยู่ในระดับที่นายไม่สามารถเอื้อมถึงไง นี่ลุงกาโตะอ่ะเขาไม่ได้บอกข้อเสนอที่ฉันต้องการให้นายฟังบ้างนะเนี่ย
ก็ไม่นะ
ก็ได้ ฉันเห็นว่านายหน้าตาโง่ๆซื่อๆดีนะ ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้ ข้อหนึ่งบ้านเนี่ย ต้องอยู่ใจกลางเมืองเท่านั้น ข้อสอง นายต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูฉัน เดือนละแสนอัพ ส่วนข้อสาม สินสอดของฉันจะต้อง10 ล้านขึ้นเท่านั้น ข้อสุดท้าย ฉันเป็นคนชอบเที่ยวเขื่อน นายต้องพาฉันไปเที่ยวเขื่อนอาทิตย์ละ1 ครั้ง นายทำได้ไหม
แสดงว่าถ้าลูกเราออกมาเนี่ย ลูกต้องใช้นามสกุลคุณใช่ป่ะ ว่าแต่ข้อเสนอที่คุณเสนอมาเนี่ย มันก็น่าสนใจดีนะ ถามจริงนะ มันเป็นการนัดเดทหรือว่านัดขายของกันแน่
นี่นาย ฉันก็แค่ต้องการความมั่นคงจากนายแค่นั้นอะ
งั้น ถ้าบ้านใจกลางเมืองคงไม่พอไหม เดี๋ยวผมให้คฤหาสน์เลย
นายมีกันเหรอ
แน่นอน แล้วเงินสินสอด10 ล้านเนี่ย ผมให้100 ล้านเลย และ10 ล้านเป็นเงินเดือนคุณแทนแล้วกัน
นี่นายกำลังล้อเล่นอะไรฉันอยู่หรือเปล่า
ก็คุณล้อผมเล่นก่อนนะ
ถ้านายจะเข้าใจเป็นแบบนั้นอะฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ เพราะว่าต้นทุนของฉันอะ มันสูงกว่ามาตรฐานเยอะ รูปร่างหน้าตาฉันก็ดี แถมเป็นนักเรียนนอกด้วยพ่อแม่ของฉัน ก็เลี้ยงดูประคบประหงมฉันมาอย่างดีเหมือนไข่ในหิน เพราะฉะนั้นน่ะ ค่าเลี้ยงดูฉันอะมันก็ต้องสมกับราคาที่พ่อแม่ฉันเลี้ยงดูมาด้วยสิ
เดี๋ยว ที่พูดมาเมื่อกี้ ขอข้อดีบ้างได้ปะจะได้สมกับที่เรียกร้องมา
ฉันจะบอกให้นายฟังอีกรอบนึงก็ได้นะ ฉันเป็นนักเรียนนอกสูงยาวเข่าดีเอวเด้ง อ้อนเดี๋ยวนะ นี่ นากาโตะบอกฉันว่า นายเป็นคนบ้านนอกใช่ปะ
ใช่เป็นคนบ้านนอกแล้วทำไม ดูถูกผมเหรอ
ถ้านายเป็นคนบ้านนอกอ่ะฉันว่าฉันไม่อยากเสียเวลาคุยกับนายอ่ะ ฉันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า นี่ถามจริง สัญชาตินี่มีหรือเปล่าวะบัตรประชาชนได้ทำหรือยังภาษาไทยเนี่ยฝึกหัดพูดนานไหม โอ้ย สภาพอย่างเงี้ยยังจะมีหน้านัดบอดฉันอีกเนาะ
คนเมืองกรุงนี่เก่งนะ สรุปแล้วคุณมีที่ดิน พันไร่หรือกี่หมื่นไร่ล่ะ รถที่บ้านนี่ขับไหวหรือเปล่ามันเยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ก็ไม่อะ
ก็ไม่ คนในเมืองกรุงเนี่ยสวยเท่าคุณหรือสวยกว่าคุณเนี่ย มีเป็นหมื่นเป็นแสนคน คิดว่าตัวเองเป็นใครอ่ะเป็นกาเป็นหงส์เป็นนางฟ้าหรือเป็นกระติกที่ต้องลงทุนมากขนาดเนี้ย
นี่นาย
ยังไม่พอผมมารู้จักคนเยอะนะคนจบนอกอะลุงข้างบ้านยังจบนอกเลยมันหน้ามันโหนกมาจากไหนอ่ะคิดว่าตัวเองเด่นกว่าคนอื่นพูดมาสิ
ก็ฉันสวยไง อย่างน้อยอ่ะฉันก็ต้องเรียกราคาให้มันสมฐานะหน้าตาฉันหน่อยไหม
โอ้โห สุดยอดแห่งความมั่นหน้า เอาจริงอ่ะ ความสวยมีกันทุกคนอยู่แล้วแหละอย่าหาว่าผมพูดน่าเกลียดเลยนะความสวยของคุณน่ะจะอยู่ได้สักกี่ปีกัน10 ปี20 ปีหรือว่า30 ปีก็เหี่ยวแล้ว แล้วผมล่ะ ผมอายุ20ต้นๆมีบ้าน แล้วก็มีรถ หน้าที่การงานก็มั่นคง อนาคตต่อไปข้างหน้าคงจะมีแต่รวยขึ้นรวยขึ้นอยู่สุขสบายขึ้นเนี่ย
นิด นายมีรถเบนซ์ขับด้วยเหรอ
โอ้ย รู้จักรถเบนซ์ด้วยเหรอ นี่แต่ว่าคุณมีธุระต่อไม่ใช่เหรอ
อุ๊ยใครบอกอะล่ะฉันไม่รีบไปไหนหรอก เอาเป็นว่าเรา มาคุยกันต่อดีไหมอะหรือว่าไปหาหนังสักเรื่องดูไหม
อืม
เราเราจอดไว้ไหนหรอ
อ๋อ คุณไม่ต้องรู้หรอก
<laughs> จริงๆอะนิสัยนายอะใช้ได้เลยนะ
<laughs>
ฉันชอบคนติดดินแบบนี้มากเลยอะ ดูไกลๆเหมือนพวกผ้าคีริ้วห่อทองอะไรแบบเนี้ย <laughs> ฉันว่า เราก็เหมาะสมกันดีอยู่นะ
อืมแต่ที่ฟังพูดเมื่อกี้เหมือนป้าคิริ้วหอขี้มากกว่านะ แต่ผมไม่ใช่คนกรุงนะ
อุ๊ยไม่เป็นไรเลย นายมีบ้านมีรถพร้อมแล้วทุกอย่างอะ นายจะเป็นคนที่ไหนอะมันไม่สำคัญเลยแหละ เพราะว่า ฉันชอบนิสัยนายอะ
นิสัยแบบไหนเหรอ
นิสัยรวยอะ
อ๋อ นิสัยรวย แล้ว ที่เราคุยกันแบบเนี้ย เราคุยกันในสถานะไหนเหรอ
นายอยากเป็นสถานะไหนอะ เราเป็นแฟนกันเลยปะล่ะฉันอยากนั่งรถเบนซ์น่าจะแย่แล้วว่า
ผมว่าเราคงเป็นแฟนกันไม่ได้หรอกคุณดีเกินไปอ่ะเราไม่คู่ควรกัน ผมมันคนบ้านนอก กลิ่นโคลนสาบควายยังติดเสื้ออยู่เลย อย่ามาเกือกกลัวกันเลยนะ แต่ว่า
วันแรกที่พบเธอแก้มแดงๆของเธอที่เขินอายมันดังในนิยายที่ฉันเพ้อและฝันไว้แสนนานไม่เคยคิดว่าจะเจอ คนในฝัน
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้ด้วยนะ
ไอ้บ้าเอ้ย